โอเค ขอต้อนรับมูฮัมหมัด อุสมานมูซา น้องสวัสดีครับผมโอ้เป็นไงบ้างกับชีวิตฟุตซอลช่วงนี้แบบว่าเอ่อพีคขึ้นไหมดีขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ก็อยู่ในเส้นทางที่ดีแล้วก็เส้นทางที่เหมือนกำลังจะพัฒนาไปไปได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืมเฮ้ยคำถามแรกเลยก่อนที่จะแบบว่าไปไปคุยเรื่องอื่นทำไมเราถึงไม่เล่นฟุตบอลวะเพราะว่าถ้าทรงแบบเราลูกครึ่งเขากำลังฮิตกันอะไรเงี้ยทำไมเราไม่เล่นฟุตบอลวะ
ผมเคยเล่นตอนตอนเด็กนะครับ แล้วมันเหมือนมันไม่ใช่สไตล์ผมด้วยสไตล์ผมก็ใช้แบบฝ่าเท้าจ๋าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือน
เออ มันเป็นเพราะว่าเรียนมาด้วยป่าวะที่เรียนด้วยป่ะมันก็เลยทำให้เราแบบเราเราคึงแบบฟุตซอลแบบตลอดอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ก็ก็ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ผมผมเคยเล่นฟุตบอลมาแล้วผมเล่นฟุตซอลผม happy กว่า ผมมีความสุขกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ เออตอนเล่นฟุตบอลเล่นตำแหน่งอะไร
ก็เล่นตัวรุกอะครับ ไม่ได้แบบว่า
อ๋อมันเป็น playmaker
ครับ
เฮ้ยโอ้จินตนาการภาพโมเมนต์เป็น playmaker ทีมชาติไทยดิโอ้เฮ้ยพอได้อยู่แล้วทรงแบบว่าทรงเหมือนแบบเขาเรียกว่าเจเจโอโคชาอย่างเงี้ยวะ
ชอบแบบ ตัวแบบเกมรุกอะไรเงี้ยครับมากมากกว่า
อ่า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 แต่ว่าแบบเหมือนแบบไปเล่นแล้วไม่ชอบ
ไม่ชอบครับเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยน้อยมากกันนะไปเล่นแล้วไม่ชอบเนี่ย
ผมเล่นแล้วมันไม่ได้มีความสุขเหมือนฟุตซอลเพราะว่าผมอาจจะแบบเล่นไม่ดีเท่าฟุตซอลอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นเอออาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าวิธีการมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยเออตอนที่ตัดสินใจแบบอ้าวกูเอาเอาดีทางฟุตซอลแล้วอะมึงยังไงอะ
ใช่ แตกต่างใช่แตกต่างเลยครับ ก็คือมันไม่ได้แบบไปเอนไปทางฟุตบอลนะครับคือมันมาฟุตซอลตลอดมันก็ไม่ต้องทำให้ตัดต้องตัดสินใจอะไรมากครับ
เออ อ๋อโอเค
ก็คือเราก็ลุยทางทางของเราอย่างเดียวเลยทางฟุตซอลอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า แล้วพอไปอยู่ราชวินิตมันก็ราชวินิตมันก็ฟุตซอลแบบ
ฟุตซอลแบบแปด
จ๋าเลยเออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับจะมีฟุตฟุตบอลเจ็ดคนก็แค่รายการเจ็ดสี
อ่าไม่ เจสีอ่าเจสีได้เล่นไหม
ไม่ได้เล่นครับ ตอนนั้นผม รายการเยอะครับตอนม หก ครับผมติดลีกแล้วด้วย
อ่า
แล้วก็ต้องเล่นเยาวชนแห่งชาติเล่นกีฬาแห่งชาติด้วย
อ๋อเราก็เลยไม่โดดเด่นในเจ็ดสี
ใช่ครับ
เอ้ยรุ่นนั้นมันใครวะเดี๋ยวก่อนไอเตอร์ไอ้ไม่ใช่อาทิตย์หนองใด
มี มีพี่ ไม่ใช่ครับมีป้อมครับรุ่นผมที่เด่นๆครับป้อม
คือนนนวัฒน์สวนแก้ว
นันทวัฒน์ นันทวัฒน์สวนแก้วใช่
เอ่อพอพอแบบได้เล่นลีกตั้งแต่เด็กๆอ่ะเป็นไงบ้าง
ผมก็ติดตามฟุตซอลลีกมาตั้งแต่ม สี่ มห้า
อืม
ม หก ม สี่ มห้า
อืม
อะไรครับ แล้วพอได้ขึ้นมาเล่นเร็วมันก็เหมือน
อืม
เราได้เข้าใกล้สู่ความฝันเข้ามาแล้วอะพี่เหมือนเหมือนเราก้าวเท้าเข้ามาก้าวหนึ่งแล้วทำให้เราต้องเรียนรู้มันมันแตกต่างจากจากฟุตฟุตซอลนักเรียนเลยครับตอนนั้น
เออเออเออ เออ เออเออเออ
ใช่เพราะว่าเหมือน เราขึ้นมาลีกเนี่ยครับเราจะเก่งจากฟุตซอลนักเรียนอ่ะไม่มีใครมาแบบมาแบบว่าสนใจเรามากเลยอะเพราะว่ามัน
อ่าอ่า
พวกพี่ๆเขาเนี่ยตอนนั้นก็คือทีมชาติกันหมดแล้วตอนนั้นแบงคอกครับแบงคอกบีทีเอสก็เหมือนทำ
อ่า อ่า
บี ที เอส เข้ามาปีแรกด้วยแล้วก็ดึงพวกซูเปอร์สตาร์ใช่ใช่ครับผมก็ได้มีมีมีเป็นส่วนหนึ่งของในในทีมแบงคอกตอนนั้นก็ถือว่า
ซุปตามาอ่าซุปตาซุปตามา นาวินปัญญาวรุษ
ใช่ครับสสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆครับแล้วก็
นะ เออ
มีรุ่นพี่ทีมชาติก็คอยแบบคอยเหมือนช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตอนนั้นเราเป็นหนุ่มเนื้อหอมในสมัยที่แบบเล่นฟุตซอลเด็กอะ
ครับผม
แล้วแล้วพอแบบจะเลือกทีมในลีกในลีกอะมันมีหลายทีมเข้ามาแย่งเปล่าวะ
ตอนนั้นผมอ่ะให้อาจารย์นครอ่ะเป็น
อ่า
เป็นเขาเรียกว่าช่วยตัดสินใจ
เออ
ช่วยตัดสินใจด้วยครับ
ไปไหนดีไปไหนดีใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วพอดีจังหวะที่ผมจบรายการกทมลีก มันก็จะมีรายการเหลือเยาวชนแห่งชาติอะไรไม่เยอะแล้วแล้วบวกกับ
อืม
จานครเขาเห็นว่าถ้าผมไปเล่นแบงคอกอ่ะผมสามารถเอาประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะกลับมาเล่นกลับมาช่วยบอลนักเรียนได้
อืม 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 หลังจากนั้นคุณก็ไต่ระดับแบบปุ้ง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 ไปเลยตอนยูยี่สิบนี่คือคุณฉายแสงมาก ชุดยี่สิบชุดมิเกลอ่ะโอ้ฉายแสงมากแบบโดดเด่นมากจนแบบว่าหลายๆคนก็แบบโอ้โหนี่คืออนาคตฟุตซอลทีมชาติ
ครับผม ก็เหมือน พอติดชุดใหญ่แล้วแบบเราเรา performance หรือทำผลงานอะไรได้ดีอะไรเงี้ยมันก็มีมันก็แอบกดดันนะครับที่เขาแบบคาด
เออ เอามันแบบว่าเราเป็นตัวตัวหลักเงี้ยเหรอเออ
ใช่ครับแล้วแล้วตอนนั้นเราก็แบบว่าเหมือนเด็กๆด้วยอะไรครับเราเล่นในนามทีมชาติมันความกดดันอะไรอย่างงี้มันมันมันมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วบวกกับที่แบบ
อ่า อ่าอ่า
เอ่อคนในประเทศเราคาดหวังอะไรครับ
เออมึงไม่ใช่แค่คนในประเทศเราหรอกคนเวียดนามยังบอกเลยมึงเป็นคนไทยจริงไหม <laughs> โคตรเหี้ยไอ้สัตว์เล่นเจอกันล่าสุดไอ้สัตว์
มีคนเวียดนามมาปั่นผมในเฟซในอะไรนะ
คนเวียดนามคุณเป็นคนไทยจริงวะครับอะไรเงี้ยไอ้สัตว์กวนตีนพอมาถึงเอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ คือการที่ออกไปเผชิญโลกกว้างคือหลายๆคนเราก็รู้อยู่แล้วว่า จะบอกยังไงดีวะจะบอกว่ามันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกับการเล่นฟุตซอลต่างประเทศป่ะวะ
ใช่ใช่ครับสำหรับผมผมก็ผมอะฝันตั้งแต่ฝันตั้งแต่ตอนที่ติดลีกแล้วผมกล้าฝันเลยครับว่าแบบ
ถูกป่ะ อืม อืม
ผมจะไปลุยลีกลีกยุโรปให้ได้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็คิดไว้เลยครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนมันมันไม่เสียหายอยู่แล้วที่เราจะมีมีฝันอะไรเงี้ยครับ
เออตอนแรกตั้งเป้าไว้ที่ไหนสเปนไหมต้องสเปนเลยไหมเพราะว่าเพราะว่าสเปนก็คือเขาก็ number one ในในระดับยุโรปเหมือนกันเลย
คือถ้าเลือกได้ก็สเปนครับแต่ผมตั้งเป้าไว้ว่าอยากแบบอยากลุยลีกยุโรปหรือลีกที่มันเลเวลเหนือกว่าไทยอะไรเงี้ย
อืม ก็เอฟลีกเนาะ
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นเงี้ยเนาะโอ้แล้วก็ได้ไป test เล่าเล่าเล่าเรื่องตอนไป test ฟังหน่อยว่าแบบเจออะไรบ้างไปยังไงปรับตัวยังไงเพราะว่าเผื่อมีน้องๆมีความฝันอยากไปเล่นต่างประเทศบ้างแบบพี่เม็ดอะไรเงี้ย
ก็ผมได้โอกาสไป test ก็คือได้ไปเจอพวกที่เบนฟิก้าครับได้ไปเจอนักเตะระดับโลกอะไรเงี้ยผมก็คิดเนาะแอบคิดนะว่าแบบเราจะแบบว่าเขาจะไม่มามามาคุยกับเราเลยหรือเปล่าอะไรแต่จริงๆมันก็กลับกันเลยครับเขาก็ได้เข้ามา
อ่า อืม อืม
take care เราบวกกับ
เอาเหมือนแบบเขา friendly
ใช่ครับเขา friendly แล้วก็เหมือนกับผมผมผมรู้จักปุกปิ๊กอยู่แล้วด้วยมันก็
อ่า
ง่ายต่อการทำให้ผมแบบ ปรับตัวไม่เคอะเขินอะไรมากอะไรเงี้ยครับ
แต่นี่เป็นครั้งที่สองตอนแรกครั้งแรกไปเล่นที่ซานเตียโก้ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนตอนที่ไปสเปนอะรอบที่แล้วเหมือนคุยกันแล้วแบบว่าโอ้โหพี่ผมไปเมืองไม่โคตรแบบ
ใช่ครับ
ไกลมากเซวงเซเว่นไม่มีเลยอะ
ผมผมคิดว่าตรงนั้นแหละครับคือรอบแรกที่ผมไปกับรอบเนี้ยครับผมเหมือนมีประสบการณ์จากตรงจากจากตอนรอบแรกใช่ครับเพราะว่ารอบแรกที่ผมไปผมแบบไม่กล้าไม่กล้าที่จะคุยไม่กล้าที่ออกจากบ้านออกไปอะไรอย่างเงี้ยไม่
เออ อ๋ออ่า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  ไม่เอาเลยเลย
ไม่เอาอะไรเลยครับไปแบบซ้อมบอลซ้อมบอล
<laughs> อยู่กับแม็กสองคน
ใช่อยู่กันเหงาคุยกันแบบมันมัน
<laughs>
โคตรโคตรเคว้งอ่ะพี่
เออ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 
แต่รอบนี้ผมไปคือผมแบบกล้ากล้าที่จะออกไป
อ่า
ไปกินข้าวที่ห้างไปไปคุยเล่นกับเพื่อนเพื่อนชวนไปไหนผมก็ไปเหมือนแบบเราไปใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วเดี๋ยวแบบ
อ่า อ่า
เขาเรียกว่านอกสนามมันก็จะ
ดีขึ้นเองเออดีขึ้นเองเอออันนี้แม่งดีว่ะพอไปเนี่ยสื่อสารล่ะเป็นปัญหาไหมเม็ด
ดีดีใช่ ปัญหาปัญหาใหญ่เลยครับการสื่อสารภาษาไม่เหมือนกับภาษาสเปนนะโปรตุเกสก็คือภาษาโปรตุเกสเลยครับ
<laughs> เออเออ อ่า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 
แต่ก็จะคล้ายๆกับภาษาสเปนนิดหน่อยครับ
อ่านิดหน่อย
แต่ผมก็คือไม่ได้เลย
<laughs> ตอนที่ไปสเปนคือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
ไปโปรตุเกสเริ่มได้ยัง
โปรตุเกสก็ไม่ได้เลยมันก็ยากจริงๆครับสำหรับภาษาบ้านเขาอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าถ้าเกิดเราได้ภาษาผมจะใช้ชีวิตได้ได้ได้ง่ายขึ้นเลยครับ
อ่า ง่ายขึ้นเออง่ายขึ้นโอ้โหแต่ว่าแม่งยากทั้งโปรตุเกสทั้งสเปนอ่ะ
เพราะมันสำคัญจริงๆครับในสื่อสารในสนามอะไรเงี้ยมันแล้วฟุตซอลเกมเร็วด้วยพี่บางทีเขาสั่งเราแบบ
ใช่ ใช่ ไม่ได้ยินนะไม่รู้เรื่องเงี้ย
คำที่มันนอกเหนือจากนอกเหนือจากซ้ายขวาหรืออะไรเงี้ยบางทีมันจะมีคำแบบ
อ่าอ่าอ่า
อย่างเช่นแบบเหมือนแบบบอกให้ขยับไปนู่นแบบอะไรเงี้ยครับมัน
อ่า
ผมก็จะฟังไม่รู้เรื่องครับ
ปุ๊บไม่สอนอะไรบ้างตอนที่ไปปรับตัวที่โปรตุเกสอืม
ปูปิดเขาก็แนะนำว่าแบบให้เล่นแบบเขาเรียกว่าเราได้โอกาสแล้วมาตรงนี้ก็คือใส่ให้เต็มเลยครับทุกวันทุกๆ
อืม
session ที่ซ้อมก็คือ แบบใส่ให้ให้สุดอะไรเงี้ยครับผมก็ผมผมก็ทำแบบนั้นนะครับทำแบบที่เขาที่เขาบอกผมครับแล้วผมก็เห็นว่ามันมันก็แตกต่างจากไทยพอสมควรทั้ง
อืม อืม
สรีระร่างกายผู้เล่นหรือแบบความความ
อืม
speed บอลอะไรครับผมเคยอยู่กับปูปิดมาแล้วเลยเรื่องระบบเค้าโครงมันก็
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วอืม
พอจำได้พอแบบพอเรียนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเราอยู่กับเขาจนจนเราก็
จนเจนละเอออยู่มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะอืม
ใช่ครับแต่เขาก็มีมีอะไรใหม่ๆที่แบบเรายังไม่ได้รู้ที่เขา
อืม
ที่เขาแบบเออเหมือนแบบ system ที่เขาสำหรับเล่นในสไตล์ยุโรปอะไรเงี้ยเขาก็มีใหม่ๆครับ
อืมวางเป้ายังไงกับ อนาคตฟุตซอลที่จะแบบออกไปเล่นยุโรปวะแบบว่าเฮ้ยเราจะเป็นดาวซัลโวจะเป็นแชมป์ไหมจะโน่นจะนี่ไหมอะไรเงี้ย
ก็ผมคิดว่า อยากไปแล้ว
อืม
ทำให้ต่างชาติแบบ เขาเรียกว่าเหมือนยอมรับเหมือนเขาก็รู้จักผมนะแต่ผมอยากทำให้แบบผมอยากเป็นคนสำคัญของทีม
อืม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  อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบ ยืนระยะให้ได้เล่นลีกต่างชาติแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบเขาเรียกว่าใบเบิกทางให้กับน้องๆรุ่นหลังด้วยใช่เพราะว่าตอนนี้นักเตะไทยที่แบบเหมือนไปเล่นในลีกยุโรปก็ยังยังน้อยแล้วก็เหมือนเขาก็ยังไม่รู้จักแบบ
อืม อ่าถูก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  อืม น้อย น้อย
ทีมชาติไทยมากขึ้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คิดว่าจะอยู่เมืองนอกไปยาวเลยไหม
ก็จริงๆก็ไม่รู้อนาคตนะพี่แต่ผมก็อยากจะอยากจะแบบอยู่ยาวๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมไปเดือนไหนนะ
ไปเดือนสิงหาครับ
โอ้ยกำลังจะเป็นนักฟุตซอลอีกหนึ่งคนที่ไปโกอินเตอร์ก็ที่ที่ผ่านมาก็มีหลายคนนะเป็นมุสลิมด้วยมันทำให้เราอยู่ในในร่องในรอยหมายความหมายถึงว่า มันโฟกัสที่กีฬามากกว่าอย่างอื่น
ใช่ก็ก็ก็จริงครับเพราะว่าผม เหมือนเราเราแบบสังสรรค์ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ต้องเหมือนร่างกายเราก็จะดีอยู่แล้วอย่างเช่นเดือนรอมฎอนอย่างเงี้ยครับผมก็
ไม่ได้ เออ เออ ตอนนี้ถือศีลอดป่ะเดือนนี้
ถือศีลอดครับเดือนนี้มันก็เหมือนกับได้ฝึกจิตใจผมด้วยความอดทนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้แบบไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรเงี้ยเรามีแบบเหมือนเราฝึกจิตใจครับ
เออ อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับการที่ผมเป็นมุสลิม
วันนี้น้ำก็กินไม่ได้ดิ
ไม่ได้ครับก็คือต้อง
โอ้ยเอ้ ยคอแห้งเลยพามาสัมภาษณ์อีกใช่ไหมแล้ว
หกโมงครึ่ง
กูขอโทษแล้วกันนะกูเดี๋ยวมึงไม่มีคิวเดี๋ยวมึงไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวกูไม่มีคิวแล้วไง
ได้พี่ยินดีเลยพี่
กูต้องเกาะก่อนเกาะก่อนช่วงนี้แบบคนไหนดังกูเกาะเพราะว่ากู
ผมก็ติดตามพี่ตลอดเหมือนกัน
เอาอีกแล้วอาลีอีกแล้วอาลีอีกแล้ว
จริงๆโอ้โห ดูพีเตอร์ดูของมาโน่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ได้ซุปตามาฝากอะไรถึง แฟนฟุตซอลในเน็ตที่แบบว่าเขาติดตามที่เขารออยู่
ก็ฝากเป็นกำลังใจครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวผมแล้วก็ให้กับทีมชาติฟุตซอลทุกๆรายการทุกๆการลงเล่นก็จะเต็มที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อตอบแทนแฟนแฟนบอลชาวไทยครับ
โอ้สุดยอดคมจัดนี่สุดยอดเลยเอ้ยนี่มีแฟนไหมเนี่ย
มีครับ
เฮ้ยโอ้คุณเยียวยาหัวใจยังไงครับเพราะว่าชีวิตคุณนี่ มุ่งอยู่กับฟุตซอลอย่างเดียวเลยฮะคุยกันบ้างไหมใช้ชีวิตยังไง
ก็คุยคุยตลอดครับเพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจผมตลอดเลยครับ
อืม
เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูกีฬาอะไรมากนะครับแต่คือก็ถ้าเกิดผมเตะ
อ่า เขาก็จะดู
ก็ดูบ้างแต่เขาก็ไม่ได้ดูอะไรแบบ <laughs> ดูบ้างแต่ไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมาก
เออ